3 2 1 เริ่มนะครับ โอ้โห นี่นะครับ 1 นาทีนะครับ โอเคนะครับ แก้เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไป 1 นาที 20 วิครับ คือปกติแล้วถ้าผมแก้รูบิก 3x3 ได้เร็วที่สุด มันจะได้ประมาณ 30 ถึง 40 นะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบายแหละ